นี่มันปืนทีมเรา
ลงทางไหนอะ
ลงทางนี้
ต้องหาทางแล้วอะกูไหลมาหน้า site แล้วอะ
เจอแล้วเจอแล้ว ping 4
I'm inside, I'm inside, bro. มาแล้วมาแล้วมาแล้ว I'm inside, I'm inside.
Bro, how to go down อันนี้กูหล่นแล้ว
นี่เดี๋ยวขึ้นไปรับเดี๋ยวขึ้นไปรับรอบนึง
นี่ come here นี่ come here.
ไนโจไนโจ
แปะ
Defuser is active.
เนี่ย
Dead.
One OpFor remaining.
จิมมี่หล่น
เนี่ย down. นี่ here. Nice.
OpFor
ไม่ได้ทำบ้านอะไรเลย
Friendly mission success.
เฮ้ยมันอยู่ฝั่งขวากำลังพลิก
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
อยู่ซ้ายแล้วอยู่ซ้ายแล้ว พี่ไฟได้ขวาห้อย
ตาย
สวย
หน้าฮูก้ามีกล้องอะมันไม่ยิงกล้องไอ้ฟอมันโปรเปล่าวะ
พี่เหรอเฮ้ย
วีพีหน้าประตู
OpFor last stop standing.
ตัวท้าย พี
เฮ้ยมัน default มันยังไม่ยิงเลยนะเว้ยมันโปรปะเนี่ย มึงเห็นคนชื่อโนอาร์ไหมมันเคยกดมากับโปรนะแต่ไอ้เพื่อนมันโดนแบนแล้วแต่ตอนเนี้ยไอ้ที่โหลฝั่งนู้นมัน 1.8 อะแล้วก็เลเวล72ด้วยกูไม่รู้ตัวใหม่หรือเปล่า
เป็นไปได้
แต่ว่าโนอาเคยมันบูทแฮกไอ้เหี้ยเนี่ยบูทแฮกยังไม่เคยบูทแฮกยังไม่ขึ้นแชมป์อะมึงว่าไง
ไม่อยู่แล้ว
เลนเลนป่ะเลนป่ะ
โซลิดเลสโซลิดเลส
อ่า
Must recover the defuser.
อ๋อเหี้ย
Down to one friendly.
เอาเป็นอ้าว
สวย มีฟอสอีกตัวนึงพี่
กิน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 
ซ้ายปาดนะ โซลิดปาดนะพี่ระวังนะซ้ายอ่ะ
ขวามาสวย
ไม่ตายนะโซลิดอ่ะ
เออเอ้ยพี่ถ้ามันออกมาจะตาย
ติดมิ้วติดมิ้วดูไม่ได้
เออ
OpFor last
สวย
เหี้ยโง่ไอ้สัตว์
เหลือโซลิดโลโซลิดโลพี่แจ็ค
ชักได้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 
โอเคโอเคโอเค
ไม่ได้ชักว่าวนะพี่ชักแม็กอะ
เล่นโดนได้นะพี่เล่นโดนเล่นโดนเล่นโดน
ได้
มีโดนมีโดนเล่นโดนได้เล่นโดนเล่นโดนก่อนพี่แจ็ค
โอเค โอเค
โอ้โหเฮียมันไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
มันโดนที่นี่นะแจ็คช่วยกู
เหลือไม่รู้อยู่ไหน หาให้อยู่ อยู่ใน kitchen ตัว อยู่ใน kitchen
ไม่ตาย
สวยตาย
สวยมากในเช่นตายหมดยัง
โอ้ยรูตีนรูตีน
สวยตายแล้วด้านนอก
แพนได้แพนได้แพนได้พอตายพอตายตายอีกตัว
สวย
OpFor eliminated.
สวยมากแจ็ค
เฮ้ย back back back
เฮ้ย มาอีกรอบ
บ้า
อุ้ย เกินไปเปล่าเกินไปเปล่าคนนี้เกินไปเปล่าครับมาดูกัน
ล็อกหน้าประตูให้อยู่นะก่อน
แม็กเลเซอร์ไอ้เหี้ย
โอ้ my god that's not a headshot เข้าแล้วเหรอ
ไออาวุธ
ตาย
ยังไม่รู้บอกไม่ถูกอาวุธไปก่อน
ตาย
Op 4 last operator standing. Op 4 eliminated.
เก่งเกิน
You must recover the defuser. One friendly operator remaining. Op 4 last stop standing. Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
ดูไว้นะอย่าให้มันออกมาปาก ว่าแล้ว ลูก ได้ช่วยมาดิ
ลง
ช่วยมาดิ อยู่กองอยู่กอง
Last stop standing.
กองตาย
โอ้ยถืออะไรเนี่ย
ซิง
Single wall
Must recover the defuser.
อยู่ดราก้อนไปชราย
Friendly last operator standing.
ระวังอ้อมหลัง อ่า
4 eliminated. Friendly mission successful.
Let's go.
เมื่อกี้เพื่อนบอกมันวิ่งเข้าไซไปแล้ว
เข้าไป นี่ถ้าเชื่อนี่คือเรียบร้อยไอ้สัส
Op 4 last operator standing.
Main
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
พิก้าตาย
One friendly
Rotate, rotate, rotate.
Both behind, both behind. Left side, left side. Go kill. Go kill the planting guy. In smoke.
Destroy it. Located the defuser.
Nice.
One op 4 remaining.
Behind the mirror. You can try to fake that. Behind the mirror, behind the mirror. Stuck it.
Why you smile?
Friendly disable the defuser. Mission successful.
Are you lost?
ตาย
โอ้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
Window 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 สวย
เฮ้ยมันมีซอมบี้ขึ้นมาเว้ยในหน้าจอเรา
ซอมบี้ what
มันคืออะไรวะ
โอเคหายแล้ว
Friendly operator remaining.
ที่ไหนก่อนตาย
Op 4 last stop standing. You have been spotted.
อ๋อไม่หน้าต่าง
Bro, you lost, bro. You're lost. You're lost.
Oh my god.
Op 4 eliminated.
ได้อยู่
Oh my god.
ล็อกไอ้ล็อกไอ้ทำเสียงหน้าต่างได้ปะ
ไอ้ get diffuser.
พี่ผมเข้ามาแล้ว
ผมเข้ามาแล้ว
ตายตายเอามารู้ไม่ใช่ไม่ใช่เอามารู้อธิบายตาย
Give me diffuser, give me diffuser. สัตว์เอ้ยไอ้เพื่อน
แคนแฟน
หน้าเป็นคนจีนได้เห็นมันภาษาจีน
Cover the defuser.
ได้ละ diffuser.
แล้วดับทีอ่ะ
เอาบอลวิ่งไปแล้ว
ตายเลย
ไม่ได้ตายไม่ได้ตายตัวท้ายอยู่นี่ตัวท้ายอยู่ออฟฟิศ
drop ล่างไป drop ล่างไป drop ล่างไป
Op 4 eliminated. You must locate and defuse a bomb.
ตายด็อกกี้บีตาย
ตายตัวหนึ่งนอกจอตัวหนึ่ง
สวยสวยสวย
เฮ้ยทำไม
ห้อยเหรอห้อยใช่ปะ
ไม่รู้ห้อยไม่รู้แต่ทำไมนอกจอ
ตัวห้อยตาย
นอกจอ
ไอ้บันได
ไอ้ตี้ไหนตี้อยู่ซ้ายสวยตัว
Op 4 last stop standing.
หน้าจอ
Op 4 last operator standing. Op 4 eliminated. Mission successful.
ไม่ช่วยเยเกอร์ไป
You located a bomb.
ตรงนี้เหมือนจะโล่งแต่ตายเหรอเหี้ยโดนอะไรวะ
4 last operator standing.
ไม่รู้อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน
Drones ready.
ว่า
มันปิงว่ะเพื่อนปิงปิงไป
Op 4 neutralized. Mission successful.
อะไรวะล่วงเลยล่วงเลย